สวัสดีค่ะ วันนี้มีข้อคิดดีๆสำหรับนักสู้มาฝากนะคะ จงเชื่อในสิ่งดีๆที่เราทำ แล้วสิ่งนั้นๆจะนำสิ่งที่ดีมาสู่ชีวิตเราเองค่ะ ถ้าเราเชื่อมั่นว่าทำได้ ต่อให้ต้องย้ายภูเขาถมทะเล ในที่สุดก็สำเร็จจนได้ แต่ถ้าใจเราคิดว่าทำไม่ได้ แม้จะง่ายแค่พลิกฝ่ามือ ก็ยังไม่มีวันประสบความสำเร็จ ความล้มเหลวไม่ใช่สิ่งที่ตรงกันข้ามกับความสำเร็จ มันเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จ ผู้ที่อยู่รอดไม่ได้แข็งแกร่งที่สุด หรือฉลาดที่สุด แต่ปรับตัวได้ดีที่สุดในทุกการเปลี่ยนแปลง คนอ่อนแอให้อภัยคนอื่นไม่เป็น การให้อภัยเป็นลักษณะของคนเข้มแข็ง การแก้แค้นที่ดีที่สุดคือการประสบความสำเร็จให้มากกว่า ความสำเร็จคือครูที่แย่มาก เพราะมันล่อลวงคนฉลาด ให้คิดว่าพวกเขาไม่มีวันล้มเหลว ในยามรุ่งเรืองเพื่อนจะรู้จักเรา ในยามวิกฤตเราจะรู้จักเพื่อน หากคุณพูดความจริง คุณไม่จำเป็นต้องจดจำอะไรเลย กุหลาบไม่มีทางเป็นทานตะวัน และทานตะวันก็ไม่มีทางจะเป็นกุหลาบ ผู้หญิงก็เช่นกัน จงเป็นตัวของตัวเอง ความสำเร็จคือผลรวมของความพยายามเล็กๆ ที่เกิดขึ้นซ้ำๆเป็นประจำทุกวัน หากปราศจากการบังคับตนเอง ความสำเร็จคือเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ ไม่มีใครฉลาดโดยปราศจากการรู้จักความโง่เขลามาก่อน คนที่มีเหตุผลในการมีชีวิตอยู่ ย่อมอดทนได้กับทุกสิ่ง การสร้างความสัมพันธ์เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับผู้นำ มีคนมากมายที่คิดจะเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ แต่มีคนเพียงน้อยนิดที่คิดจะเปลี่ยนแปลงตนเอง ไม่สำคัญว่าคุณจะมีความสมบูรณ์แบบแค่ไหน แต่สำคัญกว่าที่คุณต้องมีความสม่ำเสมอกับสิ่งที่คุณทำ เราทุกคนล้วนอาศัยอยู่ในกรงที่เปิดประตูเอาไว้ มันอยู่ที่เราเองจะเดินออกมาหรือไม่ คุณจะได้เผชิญกับช่วงเวลาเลวร้าย แต่ช่วงเวลานั้นแหละจะทำให้คุณได้มองเห็นสิ่งที่คุณมองข้าม หากคุณไม่รู้ว่ากำลังมุ่งหน้าไปทางใด ท้ายที่สุดคุณก็อาจจะไปจบลงสักที่หนึ่งที่ที่คุณไม่ได้หวังเอาไว้ การทำงานอย่างชาญฉลาด คือการเรียนรู้ที่จะจัดลำดับความสำคัญ วางแผนและมุ่งมั่นอย่างมีพลังและเจตนารมณ์ ทุกคนมีศักยภาพที่จะค้นหาและพัฒนาตัวเองไปสู่จุดสูงสุดได้ แม้ว่าพวกเขาจะรู้ตัวหรือไม่ก็ตาม ความศรัทธาและความกลัว ทั้งสองอย่างนี้ล้วนต้องอาศัยการเชื่อในสิ่งที่คุณมองไม่เห็น คุณเลือกเอาเอง เรียนรู้จากอดีตและมีชีวิตเพื่อปัจจุบัน จะอยู่กับความทรมานหรือจะผลักดันตัวเอง มันก็อยู่ที่ตัวคุณเองว่าจะเลือกทำอะไร ชีวิตคือการเปลี่ยนแปลง บางครั้งเจ็บปวด บางครั้งสวยงาม แต่ส่วนใหญ่แล้วมันจะมาพร้อมกันเสมอ อย่าตกเป็นทาสของกฎเกณฑ์ นั่นคือการใช้ชีวิตตามความคิดของคนอื่น อย่าปล่อยให้เสียงของคนอื่นดังกลบเสียงของหัวใจเราเอง การหาคำตอบเป็นหนทางที่ฉลาดกว่าการคาดเดา อดทนกับตัวเอง การเติบโตเป็นสิ่งที่ต้องใช้ความพยายาม ไม่มีสิ่งใดยิ่งใหญ่ไปกว่าการพัฒนาตนเอง ขอขอบคุณข้อคิดดีๆ กำลังใจเพื่อการต่อสู้ การใช้ชีวิตจากคนดังทั่วโลก ขอขอบคุณมากๆค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับป้าๆด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ